สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นป สอง ที่น่ารักทุกๆคน ในวันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ ในคลิปคราวที่แล้วเด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราอ่านภาษาพาทีถึงบทที่เท่าไหร่กันแล้วคะ ใช่แล้วค่ะ เราอ่านภาษาพาทีบทที่สองกันแล้ว นักเรียนได้กลับไปฝึกทบทวนคำศัพท์ใหม่ๆ จากรู้จักคำนำเรื่องกันจนชำนาญหรือยังคะ สำหรับวันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาดูเนื้อหาในเรื่องใจหายค่ะ เราลองมาดูสิคะว่า มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในบทนี้บ้างค่ะ บทที่สอง ใจหาย เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างทั้งหมด มาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคน ตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพพ่อของภูผา และควานมิ่งพ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผาแล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพาใบโบกใบบัวไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้าง ไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป สองถึงสาม ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้าง ก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆที่อยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัวจะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอลที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้างเตะฟุตบอลกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เล่นกันนานจนเด็กๆหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใสก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายวิธีการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบก ใบบัว โบกหูแกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกาช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊ก อย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆ เข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เมื่ออ่านจบแล้วนักเรียนรู้สึกใจหายไปกับภูผาและน้ำใสหรือเปล่าคะ ถ้าคุณครูเป็นภูผาก็คงจะรู้สึกใจหายไม่ต่างกันเลยล่ะค่ะ ที่จู่ๆต้องห่างจากเพื่อนรักเพื่อนเล่น เพื่อนที่รู้ใจอย่างใบโบกและใบบัวไป แต่เพื่อใบโบกใบบัวจะได้มีโอกาสเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ก็จำเป็นจะต้องให้ใบโบกใบบัวได้มีโอกาสไปเรียนหนังสือนะคะ และเมื่อเราอ่านจบกันแล้วนะคะ นักเรียนลองมาทบทวนความจำจากเรื่องที่อ่านกันดีกว่าค่ะ พร้อมหรือยังเอ่ย แบบฝึกหัดนี้อยู่ในทักษะภาษาไทยหน้าที่สิบนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าลุงกำนันเชิญเจ้าของช้างมาประชุมที่ไหน?
แล้วทำไมลุงกำนันจึงเชิญเจ้าของช้างมาประชุมกันคะ ลุงกำนันต้องการให้เจ้าของช้างทำอะไรเอ่ย ใบโบกและใบบัวต้องไปอยู่ที่ไหน เด็กๆและช้างทำอะไรที่ริมตลิ่งคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามทั้งหมดได้ในหนังสือทักษะภาษาไทยเล่มนี้นะคะ วันนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ สิบ ถึงหน้าที่ สิบสาม ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้เวลาหมดแล้ว เอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ